สวัสดีครับทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อมิสเตอร์อีคอนครับ อยู่สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชร ผมทำหน้าที่จัดเก็บและประมวลผลข้อมูลเศรษฐกิจของจังหวัดเราครับ เพื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจและส่งสัญญาณเตือนภัย หากมีเหตุการณ์ใดที่จะมากระทบต่อเศรษฐกิจจังหวัดเราครับ ซึ่งข้อมูลเศรษฐกิจที่ผมจะนำเสนอในแต่ละเดือน ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพโดยสำนักงานคลังเขต 6 เป็นประจำทุกเดือน ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน สามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้ในการวางแผนขยายธุรกิจ หรือกำหนดทิศทางการพัฒนาของจังหวัดได้ครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะขอนำเสนอข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรประจำเดือนกันยายน 2564 ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรในเดือนกันยายน หดตัวร้อยละ 4.8 เป็นผลมาจากด้านการใช้จ่ายที่หดตัวลงครับ ด้านการใช้จ่ายจะประกอบด้วย 3 ด้านคือ การบริโภคภาคเอกชน การใช้จ่ายภาครัฐ และการลงทุนภาคเอกชน โดยด้านการใช้จ่ายหดตัวร้อยละ 12.9 เป็นผลมาจาก การบริโภคภาคเอกชนที่หดตัวร้อยละ 30.5 เป็นผลมาจากเครื่องชี้เศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดค้าส่งค้าปลีก มีการจัดเก็บได้ลดลง ส่วนด้านการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 11.5 ครับ เป็นผลมาจากส่วนราชการภายในจังหวัดกำแพงเพชร มีการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณในเดือนก่อนหน้านี้เป็นจำนวนมากแล้วครับ ในขณะที่การลงทุนภาคเอกชนนะครับ มีการขยายตัวร้อยละ 1.4 ซึ่งสะท้อนจากเครื่องชี้ที่สำคัญคือ ทุนธุรกิจจดทะเบียนใหม่และสินเชื่อเพื่อการลงทุนครับ ที่ขยายตัวจากมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ให้มีการเพิ่มสภาพคล่องให้ธุรกิจครับ อีกทั้งประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนมากขึ้น จึงมีความมั่นใจในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจครับ ต่อมาเราจะมาดูกันที่ด้านการผลิตนะครับ ซึ่งด้านการผลิตจะประกอบด้วย 3 ภาคด้วยกัน ก็คือภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการครับ โดยด้านการผลิตขยายตัวร้อยละ 7.5 ซึ่งเป็นผลมาจาก ภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัว 1 เท่าตัว โดยสะท้อนจากเครื่องชี้ที่สำคัญ ได้แก่จำนวนอาชญาบัตรสุกร ปริมาณข้าว และปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เพิ่มขึ้นครับ และมาต่อกันที่ภาคอุตสาหกรรมครับ ซึ่งขยายตัวร้อยละ 3.4 โดยสะท้อนจากปริมาณการผลิตหินแร่ที่เพิ่มขึ้นครับ สาเหตุการเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เป็นผลจากการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ภายในพื้นที่จังหวัด และยังมีปริมาณคำสั่งซื้อจากจังหวัดใกล้เคียงที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ ในขณะที่ภาคบริการของเรานะครับ ยังคงหดตัวที่ร้อยละ 23.4 โดยสะท้อนมาจากยอดขายธุรกิจค้าส่งค้าปลีก ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคบริการ รายได้ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ และจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงครับ ซึ่งเป็นผลมาจากประชาชนมีการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่จังหวัดเราประกาศอย่างเคร่งครัดครับ ต่อมาเราจะมาดูกันที่ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ ในเดือนกันยายนพบว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ 1.8 ครับ ซึ่งสูงขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมัน สินค้าประเภทยาสูบและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และสินค้าอื่นๆครับ ในขณะที่ด้านการจ้างงานหดตัวร้อยละ 1.8 เป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่มีแนวโน้มดีขึ้น ทำให้แรงงานมีการเคลื่อนย้ายกลับไปยังสถานที่ทำงานเดิมครับ
สุดท้ายเราจะมาดูที่ด้านการคลังในส่วนของการจัดเก็บรายได้กันนะครับ
ในเดือนกันยายน การจัดเก็บรายได้หดตัวลงร้อยละ 32.8 เป็นผลมาจากหน่วยงานหลักในการจัดเก็บภาษี เช่น สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ มีการจัดเก็บรายได้ภาษีเครื่องดื่มลดลงครับ และสำนักงานสรรพากรพื้นที่ ก็จัดเก็บรายได้ประเภทภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม และอากรแสตมป์ได้ลดลงเช่นกันครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรในเดือนที่ผ่านมา สำหรับเดือนหน้าเศรษฐกิจจังหวัดกำแพงเพชรจะเป็นยังไง รอติดตามรับชมกันได้นะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจรับชมย้อนหลัง หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถพบกันได้ทางเพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดกำแพงเพชรครับ แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน